สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ฉันมีเรื่องราวที่มันทั้งหลอน ทั้งน่าสะพรึงกลัวมาฝากเรื่องนี้ชื่อว่า ตายไม่รู้ตัว มันเป็นเรื่องที่เปลี่ยนชีวิตฉันไปตลอดกาลและบางทีอาจจะทำให้คุณนอนไม่หลับไปด้วยพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้ว มานั่งใกล้ๆกันปิดไฟให้มืดหน่อยแล้วฟังเรื่องนี้ไปด้วยกันเลย ฉันชื่อแพรอายุ 25 ปีเป็นคนที่ไม่เคยเชื่อเรื่องผีสางเลยสักนิด เพื่อนๆชอบเล่าเรื่องผีกันบางคนเล่าถึงผีกระสือบางคนเล่าถึงผีปอบแต่ฉันมักจะหัวเราะแล้วบอกว่า มันเป็นแค่จินตนาการ หรือไม่ก็แค่ลมพัด ฉันเคยคิดว่าโลกนี้มีแค่สิ่งที่ตาเห็น และวิทยาศาสตร์อธิบายได้ทุกอย่างแต่หลังจากเหตุการณ์ที่ฉันเจอทุกอย่างที่ฉันเคยเชื่อมันพังทลายลงและความกลัวมันฝังอยู่ในใจฉันจนถึงทุกวันนี้ เรื่องนี้เริ่มต้นเมื่อ4 เดือนก่อนฉันเพิ่งได้งานใหม่ เป็นพนักงานในบริษัทเล็กๆแห่งหนึ่ง เงินเดือนไม่มาก เลยต้องหาที่อยู่ราคาถูกฉันเจอโฆษณาคอนโดเก่าๆแห่งหนึ่งในตัวเมืองตึกนี้ดูโทรมมาก ผนังมีรอยร้าวบันไดบางขั้นโยกเยก ไฟในทางเดินบางดวงกระพริบกระพริบบางครั้งก็ดับไปเฉยๆ ลิฟต์เก่าจนฉันกลัวมันจะค้างแต่ค่าเช่าถูกมากถูกจนน่าสงสัยฉันเลยคิดว่าทนทนไปก่อนละกันเก็บเงินได้เยอะค่อยย้ายฉันไม่รู้เลยว่าการตัดสินใจครั้งนั้น จะเปลี่ยนชีวิตฉันไปตลอดกาล วันแรกที่ย้ายเข้าไปทุกอย่างดูปกติ ห้องไม่ใหญ่ มีเตียงเก่าๆโต๊ะไม้ที่ผุพังนิดหน่อย และตู้เสื้อผ้าที่ส่งเสียงดังเวลาเปิด ฉันจัดของทำความสะอาดแล้วก็นอนหลับไปด้วยความเหนื่อยแต่ตอนกลางคืน ฉันตื่นขึ้นมา เพราะได้ยินเสียงมันเหมือนเสียงฝีเท้าเบาๆตึกๆเดินไปเดินมาในห้องฉันนอนอยู่บนเตียง ขนลุกซู่ใจเต้นแรงคิดในใจว่าหรือฉันคิดไปเองแต่เสียงนั้นมันชัดเจนมากตึกๆวนไปวนมาใกล้หัวเตียงฉันด้วยฉันกลัวจนตัวสั่นแต่ก็พอยอม ยามนอนนิ่งไม่กล้าลืมตากลัวว่าถ้าลืมตาฉันจะเห็นอะไรที่น่ากลัว สุดท้ายฉันรวบรวมความกล้าลุกขึ้นเปิดไฟ แต่ไม่มีอะไรเลย ห้องว่างเปล่า เงียบสนิท ฉันเดินตรวจทุกมุมใต้เตียงในตู้เสื้อผ้า หน้าต่างทุกอย่างปิดสนิท ไม่มีอะไรสักอย่างฉันเลยคิดว่าอาจจะเป็นท่อน้ำ หรือโครงสร้างตึกเก่าๆที่มันดังใช่ไหม แต่ลึกๆแล้ว ฉันรู้สึกไม่สบายใจ มันเหมือนมีอะไรจ้องฉันอยู่ในความมืด คุณเคยรู้สึกแบบนั้นไหม เหมือนมีสายตาคู่หนึ่ง มองคุณจากที่ไหนสักแห่ง แต่คุณหันไปแล้ว ไม่เจออะไรเลย ความรู้สึกนั้นมันน่ากลัว กว่าที่คิด วันต่อมาฉันเริ่มสังเกตสิ่งแปลกๆของในห้องมันเคลื่อนที่เช่นแก้วน้ำที่ฉันวางไว้บนโต๊ะวันรุ่งขึ้นมันไปอยู่ที่พื้น หรือบางที พระองค์เท้าที่ฉันถอดไว้หน้าประตู มันกลับมาอยู่ในห้องนอน ฉันเริ่มกลัว แต่ก็พยายามบอกตัวเองว่าอาจจะลืม อาจจะเผลอทำเองเนี่ยฉันถึงขั้นจดบันทึกว่าฉันวางอะไรไว้ตรงไหน ถ่ายรูปไว้ด้วย แต่มันก็ยังเกิดขึ้น ทุกวันของจะขยับไปที่ที่ฉัน ไม่ได้วางครั้งหนึ่ง ฉันพบว่า สร้อยคอที่ฉันวางไว้บนโต๊ะเครื่องแป้งมันไปอยู่ในลิ้นชัก ลิ้นชักที่ฉันไม่ได้เปิดมาเป็นสัปดาห์ ฉัน เริ่มรู้สึกว่า ฉันไม่ได้อยู่คนเดียวในห้องนี้ ฉันเริ่มนอนไม่หลับทุกคืน ฉันจะได้ยินเสียงบางครั้งเป็นฝีเท้า บางครั้งเป็นเสียงเคาะเบาๆ ต๊อกต๊อก จากผนังและฉันกลัวจนต้องเปิดไฟนอน แต่ถึงอย่างนั้น ความรู้สึกว่ามีอะไรในห้องมันก็ไม่หายไปฉัน เริ่มมฝันร้าย ฝันเห็นผู้หญิง ผมยาว ใส่ชุดขาว ยืนอยู่ในมุมห้อง เธอไม่พูดอะไร แค่มองฉัน ด้วยตาที่ว่างเปล่า ฉันตื่นขึ้นมาเหงื่อท่วมตัว และทุกครั้งที่ตื่น ฉันจะรู้สึกว่า มีอะไรยืนอยู่ใกล้ๆ แต่พอหันไปมันก็ไม่มีอะไร คืนหนึ่งฉันตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะได้ยินเสียงมันไม่ใช่ฝีเท้าแล้ว แต่เป็นเสียงกระซิบใช่กระซิบมันดังมาจากมุมห้องฉันนอนตัวแข็งไม่กล้าขยับเสียงนั้น มันเหมือนผู้หญิง พูดอะไรสักอย่างแต่ฟังไม่รู้เรื่องซูซีซีฉันกลัวจนน้ำตาไหล ทำไมต้องเป็นฉัน ฉันพยายามนอนนิ่งภาวนาในใจ ขอให้มันหยุดแต่เสียงนั้น มันดังขึ้นใกล้ขึ้นจนเหมือนมันอยู่ข้างหูฉัน ฉันรู้สึกถึงลมหายใจเย็นๆเป่าที่ต้นคอฉันกรีดร้องเปิดไฟทันที แต่ไม่มีอะไรอีกแล้วห้องเงียบแต่หัวใจฉัน มันเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด เช้าวันนั้นฉันตัดสินใจถามเพื่อนบ้านป้าสมจิตป้าเป็นคนที่อยู่ตึกนี้มานานฉันเล่าทุกอย่างให้ป้าฟังเสียงฝีเท้า ของที่เคลื่อนที่และเสียงกระซิบป้าฟังเงียยกยกแล้วหน้าเปลี่ยนสีป้าบอกว่า ห้องที่ฉันอยู่เมื่อ10 ปีก่อน มีผู้หญิงฆ่าตัวตายเธอชื่อนิด เป็นพนักงานออฟฟิศ ชีวิตดูปกติหน้าตาน่ารักแต่คืนหนึ่งเธอแขวนคอตายในห้องนั้นไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นไม่มีจดหมายลาตาย ไม่มีสาเหตุป้าบอกว่า ตอนที่พบศพตาของนิดมันเบิกกว้าง เหมือนเธอเห็นอะไรที่น่าสะพรึงกลัว และที่แปลกกว่านั้น รอบคอของเธอมีรอยนิ้วมือเหมือนถูกบีบแต่ตำรวจสรุปว่าเธอฆ่าตัวตาย ฉันฟังแล้วใจหายขนลุกไปทั้งตัวป้าบอกต่อว่า หลังจากนั้น คนที่ย้ายเข้ามาอยู่ห้องนี้มักเจอเรื่องแปลกๆบางคนได้ยินเสียงร้องไห้บางคนเห็นเงาคนในกระจกบางคน รู้สึกเหมือนถูกบีบคอตอนหลับมีคนหนึ่งเคยเล่าให้ป้าฟังว่า เขาฝันเห็นนิด เธอยืนชี้ไปที่ผนังแล้วร้องให้ฉันถามป้าว่า แล้วทำไมไม่มีใครบอกฉัน ป้ายิ้มแห้งๆแล้วบอกว่าเจ้าของตึกไม่อยากให้ใครรู้กลัวไม่มีคนมาเช่าและตัวป้าเองก็กลัวว่าถ้าบอกไปฉันจะไม่เชื่อหรือคิดว่าเป็นเรื่องงม ง่าย ฉันกลับมาที่ห้องมองทุกมุมแล้วคิดว่า ฉันจะอยู่ที่นี่ต่อไปได้ยังไง ฉัน เริ่มเก็บของแต่ก็ยังลังเล เพราะเงินในบัญชีฉัน มันไม่พอจะย้ายไปที่ใหม่ ฉันเลยตัดสินใจว่าจะทนอยู่อีกสักพัก แต่ฉันจะหาทางป้องกันตัวเอง ฉันไปซื้อเครื่องรางตะกรุดเล็กๆจากวัด และจุดธูปทุกคืน ไหว้ขอขมา ขอให้วิญญาณนิดไปสู่สุคติ ฉันพูดออกไปดังๆว่า ถ้าคุณมีอะไรอยากบอก บอกฉันมา ฉันจะช่วย แต่มันไม่ได้ช่วยอะไร เสียงกระซิบนั้นมันกลับมาอีก และคราวนี้ฉันเห็น ใช่ ฉันเห็นเงาคนยืนอยู่มุมห้องเป็นผู้หญิง ผมยาวชุดขาว หน้าซีด แต่ตาของเธอมันว่างเปล่า ไม่มีแววตาเหมือนหลุมดำ ฉันกรีดร้องวิ่งออกจากห้องทันที ฉันไปนอนที่บ้านเพื่อน ไม่กล้ากลับไปอีก แต่เรื่องมันไม่จบหลังจากนั้นฉันย้ายออกไปเช่าห้องใหม่ ห้องเล็กๆในย่านชานเมือง ฉันคิดว่าทุกอย่างจะจบลงแต่วิญญาณนิด เธอเหมือนตามฉันมาบางคืน ฉันยังได้ยินเสียงกระซิบ ซูซีซีบางครั้งฉันรู้สึกเหมือนมีคนยืนมองฉันตอนหลับ ฉันตื่นมาแล้วเห็นเงาคนยืนที่ปลายเตียง แต่พอกระพริบตามันก็หายไป ฉันกลัวว่า วันหนึ่งเนี่ยฉันอาจจะตาย โดยไม่รู้ตัวเหมือนที่ป้าสมจิตเล่าว่านิดตาย โดยไม่มีสาเหตุ ฉันเริ่มหาข้อมูลฉันไปคุยกับคนที่เคยอยู่ในตึกนั้น มีคนเล่าว่านิดเคยมีแฟนชื่อตั้ม เขาเป็นคนเจ้าชู้ และนอกใจนิดบ่อย บางคนบอกว่า นิดอาจจะฆ่าตัวตายเพราะอกหัก แต่บางคนบอกว่า มันไม่ใช่การฆ่าตัวตาย มีคนเห็นตั้มเข้าไปในห้องของนิดคืนนั้นแล้วไม่มีใครเห็นเขาออกมา และที่แปลกกว่านั้น หลังจากนิดตาย ตั้มก็หายตัวไป ไม่มีใครรู้ว่าเขาไปไหน ฉันยิ่งสับสน นิดตาย เพราะอะไรกันแน่ และทำไมเธอยังวงเวียนอยู่ ฉันตัดสินใจทำอะไรที่อาจจะบ้าไปหน่อย ฉันกลับไปที่ตึกนั้น ไปที่ห้องนั้น ฉันจุดธูปวางดอกไม้ และพูดกับนิด ฉันบอกว่า ถ้าคุณยังมีอะไรค้างคาบอกฉันมา ฉันจะช่วยคืนนั้น ฉันฝันเห็นนิด เธอยืนอยู่ในห้องหน้าซีด แต่คราวนี้ เธอยิ้มยิ้มแบบเศร้าๆ แล้วชี้ไปที่ผนัง ฉันตื่นขึ้นมาเหงื่อท่วมตัว ฉันรู้สึกว่า เธอพยายามบอกอะไรฉัน วันต่อมาฉันกลับไปที่ห้องอีกครั้ง ฉันเคาะผนังที่เธอชี้ และมันกลวงฉันเรียกช่างมาเจาะ และคุณจะไม่เชื่อข้างในผนังมีกล่องเล็กๆ ข้างในกล่องมีจดหมายเขียนด้วยลายมือสั่นๆ มันเป็นจดหมายของนิด เธอเขียนว่า เธอถูกตั้มทำร้าย เขาข่มขู่เธอ และคืนนั้น เขาเป็นคนทำให้เธอตาย เธอไม่ได้ฆ่าตัวตาย แต่ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครเชื่อ เธอเขียนว่า เธอซ่อนจดหมายนี้ เพราะกลัวว่าตั้มจะทำลายมัน และเธอหวังว่า สักวันใครสักคนจะพบมัน ฉันเอาจดหมายนั้นไปให้ตำรวจ เรื่องนี้กลายเป็นคดี ตำรวจเริ่มสืบสวนใหม่ และในที่สุด พวกเขาพบว่าตั้มยังมีชีวิตอยู่ เขาย้ายไปอยู่ต่างจังหวัด เปลี่ยนชื่อ และใช้ชีวิตเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตำรวจจับตัวเขา และจากหลักฐานในจดหมาย รวมกับรอยนิ้วมือที่พบในที่เกิดเหตุ เขาถูกดำเนินคดี ฉันรู้สึกว่านิดคงโล่งใจ เพราะหลังจากนั้น เสียงกระซิบบเงาคนมันหายไปแต่บางคืน ฉันยังรู้สึกว่า เธออาจจะยังมองฉันอยู่ด้วยความขอบคุณหรือด้วยอะไรที่ฉันไม่รู้ ฮ่อแต่เรื่องมันยังไม่จบหลังจากที่ตั้มถูกจับ ฉันเริ่มได้ยินข่าวลือคนในตึกนั้นบอกว่า ห้องนั้นยังมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นผู้เช่ารายใหม่ บอกว่าได้ยินเสียงร้องไห้ และบางครั้งเห็นเงาคนในกระจก ฉันเริ่มสงสัย หรือว่านิด เธอยังไม่ไปไหน หรือว่ามีอะไรที่มากกว่านั้น ฉันตัดสินใจติดต่อหมอดูคนหนึ่งที่เพื่อนแนะนำ เธอบอกว่าห้องนั้นมันไม่ใช่แค่วิญญาณของนิด แต่เป็นสถานที่ที่พลังงานบางอย่างมันฝังตัวอยู่ เธอบอกว่าการตายของนิดมันเหมือนเปิดประตูให้อะไรบางอย่างเข้ามาและสิ่งนั้นอาจจะยังอยู่ ฉันไม่รู้ว่าจริงหรือไม่แต่คำพูดของหมอดูมันทำให้ฉันกลัว ฉันเริ่มคิดว่าทุกครั้งที่ฉันอยู่ในห้องนั้น มันอาจจะไม่ใช่แค่นิด แต่เป็นอะไรที่น่ากลัวกว่านั้น ฉันตัดสินใจไปทำบุญ อุทิศส่วนกุศลให้วิญญาณนิด และทุกวิญญาณที่อาจจะติดอายุในตึกนั้น ฉันหวังว่ามันจะช่วยให้ทุกอย่างสงบลง แต่บางครั้งฉันยังฝันถึงนิด เธอยังยิ้มเศร้าๆ และชี้ไปที่ผนังเหมือนยังมีอะไรที่ฉันยังไม่รู้ ทุกคนคุณเคยรู้สึกไหมว่ามีบางอย่างที่มองไม่เห็น แต่สัมผัสได้มันน่ากลัว เพราะเราไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไร วิญญาณนิด เธออาจจะแค่อยากบอกความจริง หรือเธออาจจะไม่รู้ตัวว่าเธอตายไปแล้ว หรือบางทีอาจจะมีอะไรที่มากกว่านั้น ซ่อนอยู่ในเงามืดเรื่องนี้มันทำให้ฉันเปลี่ยนไปฉันเริ่มเชื่อว่าโลกนี้มีอะไรที่วิทยาศาสตร์อธิบายไม่ได้ และบางครั้งการไม่รู้มันน่ากลัวกว่าการรู้เสียอีก คุณคิดว่าไงคะ ถ้าคุณเจอแบบฉัน คุณจะทำยังไง คุณจะกล้าพูดกับวิญญาณ หรือคุณจะวิ่งหนี คุณจะกล้าเข้าไปในห้องนั้นเพื่อหาความจริง หรือคุณจะปล่อยมันไปฉันเอง ยังไม่แน่ใจว่าถ้าเจออีกครั้งฉันจะกล้าทำแบบเดิมไหม แต่ที่แน่ๆ ฉันจะไม่มีวันลืมค่ำคืนที่ฉันเจอเงาของนิด เสียงกระซิบที่ดังข้างหู และความรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างตามฉันมา ขอบคุณที่ฟังจนจบค่ะ หวังว่าคุณจะไม่เจออะไรแบบนี้ และถ้าคุณได้ยินเสียงแปลกๆในบ้าน อย่าคิดว่ามันเป็นแค่ลม เพราะบางทีมันอาจจะเป็นอะไรที่มากกว่านั้น ฝันดีนะคะ หรืออย่าฝันถึงนิดก็แล้วกัน และถ้าคุณตื่นกลางดึก แล้วรู้สึกว่ามีใครยืนมองคุณ อย่าลืมลืมตา